The Series EP 1วันนี้จะเจอกับ ยูเวนตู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 นะครับผม ใครเข้ามานะครับเข้ามาดูกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะ เข้าใจเปล่า
ไม่ได้เข้าไปดู
บอกไอ้ดิ เราไปดูกันเลยนะครับที่ชีวิตจริงจะออกมาหน้าปลาประมาณนี้นะจ๊ะ เอาละครับนะครับรอแป๊บนึงนะครับ RIVER PLATE The Series EP 1ครับเจอกับยูเวนตุส
So perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine.
สนาม RIVER PLATE สเตเดียมนะครับ ยูเวนตุส เจอริเวอร์เพลทแต่ผมเล่นเป็น RIVER PLATE ครับ
These are indeed conditions for the musical game.
ขออนุญาตลืม เมาเสียงนะครับท่าน
Backdrop here, picturesque, idyllic.
เขียนว่าครับ
No doubt one of the best days of the footballing calendar and has added to a really jovial happy mood in the stands,
เรามา ติดตามชมเลยครับเอาละครับ ริเวอร์เพลทมาชุดสีขาวแดงนะครับ
helping to raise the level of sound more than a few decibels.
ยูเวนตุสมาชุดสีดำนะ ครับ
Shirt sleeve order.
เริ่มครับโปรนุชีได้บอลครับอลิซานโดจ่ายไปครับจะให้เดลิก
This place simply a monument to the game.
เดลิกได้บอลครับ
So much prestige, so much pride, so much passion whenever football is played here. Just joining us, we are already underway.
จ่ายครับไปครับจังหวะนี้โบนุชีได้บอลจังหวะนี้ครับ
Player is
ผู้เล่นของยูเวนตุสครับ
Yeah,
มาจังหวะนี้จ่ายไปให้เบอร์30ครับ 30ว่างอยู่แล้ว
Leonardo Bonucci. He's as imposing as they come, Peter,
เห็นช่องครับ
and he knows just how to use his
เห็นช่อง ครับโค้ชวิ่งจะดักครับโค้ช
physical attributes to make life difficult for attackers.
วิ่งดักไม่ถึงครับ เอาละ อย่าปล่อยให้หลังเห
He's also got a very good eye for a killer long ball, so don't be surprised if you see him launch a few counter-attacks for his team today.
วอครับผู้เล่นยูเว่ ครับ โร นัลโด
Yeah, I must agree, especially up to meet it!
คิมคูปัดออกไปครับคิมคูดู คิมโกนะครับ
Dashing forward at pace.
สัปดาห์หน้าที่เพจเดอะซีรีส์จะไปเล่นกันที่ SCM นะครับผม
Saul drives it forward.
วอล์กชีชีสลี่ครับเปิดขึ้นไป โอ้โหในวัน1-1ครับ
It's Cristiano Ronaldo.
โรนัลโดโรนัลโดโรนัลโดหัวทีม เลยครับเอาละครับจังหวะนี้
His opposite number.
เห็นกันรอดดากเลยครับ สนุกนะครับ
Ramsey.
เงียบดีถ่ายคลิป
And here's Douglas Costa.
จังหวะนี้
And here's Higuain.
อีโกอินหัวแตก
The ball
นี่แตกอิสลานะครับ
easily caught in the trap there.
จังหวะนี้ครับ คาวานี่หลุดแล้วครับหลุดครับมีโฟเชียเชนนี่ดาบ สุดท้าย
He's in his way.
แล้วก็ชิป
Room for a shot.
โอ้โห กดไม่ทันครับขออภัยด้วยครับกดไม่ทัน
Regardless of the outcome, it is good to see someone running at the defence like that.
กดไม่ทัน กด ไม่ทันกดไม่ทัน ว้าวนี่มันนี่มัน อะไรจังหวะนี้จ่ายไปให้อีโกอินอีโกอินหลวงปีหลวงพ่อ
And here's Higuain.
ปูอินครับ
And here's Douglas Costa.
ดาราคอต้าดาราคอต้าจ่ายไปครับโอนออกบอกไป เอง
Be a throw.
จังหวัดจ่ายบอลไล่เข้าไปครับ ไม่มีใครไปรับบอลกันเลยครับ ตอนนี้4-3กับ4-3เจอกันมันรู้สึกว่าเป็นระบบที่น่าจะ
It's one way of trying to make things happen. There's a few who could follow that example.
เอดิสัน
He's left his man. Shot at goal!
1-0เลยครับโอ้โห สุดยอดครับ RIVER PLATE ขึ้นนำก่อนครับ
What are your thoughts? I just think it's clever positioning, Bob, clever movement, and when all of that is synchronised with the right pass, that's what happens.
เยียวยา 50 บาทเราไม่มีการสรุปแล้ว จะได้3 เดือนหรือ6 เดือนกันแน่ คลิปนี้มีคำตอบนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นหัวข้อมาไขข้อสงสัยนะคะ โครงการมาตรการเราเงินเยียวยา 50 บาทเราไม่มีการสรุปแล้ว จะได้
River Plate get themselves into the lead.
3 เดือนหรือ 6 เดือนกันแน่ คลิปนี้มีคำตอบนะ
Yeah, this is also a chance to see what happens
คะ
โดนครับ
with a little concentration from here.
กระตุกครับ
Now it's Cavani.
เดลิกครับ เดลิกจ่ายไปครับออก ปล่อยมันข้ามไปให้ทางหน้าหนอง เรือแปดของยูเว่ครับดูเก้าจ่ายกลับไปเลยครับ ครูเล่บอลครับครูเล่นกับ ครูจ่ายไปครับครูจ่ายให้รุสครับรุสมีกี่บ้างครับไม่ใช่นะครับไม่ใช่ประเทศรัสเซียครับผม
Promising move that, moving
จังหวะนี้ครับ
into enemy territory.
รถตามทันรถตามไม่ทันครับเดลิกตามทางด้านน้อง ทางกันไปครับเพชรสุรทีครับเกมนี้ จักราคอตก้า เอาลกบอลหลบขึ้นมาครับเสียไม่โดนครับ ลาคอต้ามีโอกาส
Goes through the middle.
จะซัดไม่ซัดไม่ซัดแล้วครับยังไม่ซัดกันตอนนี้จ่ายมาให้อีโกอิน โค้ชหยุดโค้ชซ้ายก็ให้ครับ 1-0ก็ครึ่งแรก
Be the final of the first half.
โอ้ยิงกันที่ RIVER PLATE สเตเดียมครับ
At half time, what could come in the first half?
ที่ต่อเลยก็คือหลัง
Only seen that one goal. Very, very sad. How's the first half compared with your expectation? I think there's plenty to reasonable
จังหวะเอโซโล่ 1-1ครับ
first half in terms of Real chance!
1-1แล้วก็ชี้ข้ามเข้าไปครับแต่ชี้เป้าครับ
Oh, they really should have been made to pay.
เกม ได้ชี้ หายแล้วครับผม
That's what all good teams do these days.
อ๋อ
Pressing from the front is highly effective.
พูดได้คำเดียวครับว่าเอาแล้วครับ
No, that is pretty much the end of that.
ยูเวนตุสครับ
Oh, real danger here.
เอดิสัน ชิปครับ
It's away from his opponents.
ชิปแล้วก็
Has a go!
ข้ามคานครับโอกาสโคตรใกล้ๆครับ
Show is human.
ซัดข้ามคานเฉยเลยครับ เอดิ สันบอกไอ้
That was a chance. That's a chance.
โอ้โหเอดิสันเรียบร้อยคำนี้เลยครับ มงครับ
He's got away. Striding forward, facing goal. Up he gets!
เรียบร้อยครับอีกว่าอินโมงเต็มหัวเลยครับ
Juventus are level.
1-1ครับ RIVER PLATE กับยูเวนตุสครับ
What a great header, got plenty on that. I just wonder what happened on the pitch. It was full deserved. He gave it everything he had. Juventus grab the equaliser and we're all square. Look, get your seatbelts on because this is showing all the signs of another roller coaster ride. It's Higuain!
แม่ โอลิคอสครับได้บอลแล้วจ่ายไหลยาวๆเอดิสันสปีดสปีดแตก
Good ball. Cavani, he's on his way.
สปีดแตกสปีดแตกแล้วเป็นชีพครับโอ้โหชิบหายไปหมดครับผม
Now
โอ้โหเทสนี่ออกมาเซฟไว้ครับ
Dybala certainly had to make this one go quickly.
โอกาสชิปครับชิปปฏิเสธโอเคชีนี่ใหญ่เลยครับ ปัทโท เอดิสันครับ เปิดตรงไหนครับตรงนั้นครับ เปิดตรงไหนตรงนั้นแกชิดนี่รับสบายครับ RIVER PLATE กับยูเวนตุสครับ
Ronaldo set up one goal so far.
เหนื่อยไหมอ้วน
And it's played forward. He's got options out wide.
เฮ้ย ก็รีแดดมั้ง
โอ้ยจังหวะนี้บุกกันยับเลยครับตอน RIVER PLATE และยูเว่ โอ้ยชุดดำขาวนะครับ RIVER PLATE สปีดจัมป์ครับ
โอ้โหจะหลับแน่หนาก็นอนทั้งวันทั้งคืนนะ
โอ้โห กะที่โคตรตาหนึ่งลูกชิ้นตาหนึ่งอะนักเราอะฮะ
Keen on the counter and confident that requires
โอกาสนี้ไม่มีอีกแล้ว โอ้โหโอกาสนี้ไม่มีอีกแล้ว
ดูกิน พี่ยังไม่กิน
ยิง ออกแบบ
Look, this can still go either way.
นี้ไม่มีอีกแล้วครับเอดิ
It might be going one way, but there's still time for some
สัน speed ตกแล้วนะครับเอดิสัน speed ตกครับ โอ้เอดิสัน speed ตกโอ้ไม่2-1ครับโอ้ โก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  เอดิสันคาวานี่ครับ speed ตกแล้วนะครับเอดิสัน
Quick and decisive.
หัวเรียบร้อยเลยครับเอดิสัน speed
Attention exactly
speed
defence.
speed เรียกว่าหัวตกแล้วนะครับเอดิสันครับ
เนี่ยตาเนี่ย
speed หัวตกแล้วนะครับตอนนี้ไม่ไห ครับแต่ยังโชคดีว่ามีลูก้าโมลิซัดเข้าไปครับ
น้ำมาตาก มันก็ทิ้งขยะ
โอ้โหตัวติด เรียบร้อยครับ
Time for a change in personnel.
เอาเบ็ดไม่ได้แล้ว ครับ
Well, his stamina was called
โอ้เขาเล่นแล้วครับ
then, but there's absolutely nothing wrong with this.
ไม่ล้างมือทำเรา
speed ตกเลย speed หัวตกเลยครับเอดิคาวานี่ครับ
Well, this is what we get
ต้องเอามิดฟิลด์ไปเล่นหน้าก่อนนะครับผมลืมพกกองหน้าเอาไว้ครับ
Merited. They've applied themselves extremely well.
speed หัวตกเลยนะครับ
Last chance now.
หัวเราไม่ยอมเลี้ยงบอลออกครับ
Oh, looks like he's been taken out there. Great strength, too strong for his opponent. Juventus have a simple task to
เหนื่อยครับตอนนี้ครับทั้งสองทีมเริ่มเหนื่อยครับ
pressure.
เอาแล้วครับ speed ใครจะตกครับ ทด0 นาทีนะครับเกมนี้
They gave it away.
ประกาศทด0 นาที
There will be three extra
เอาละจังหวะนี้ครับมวยยูเว่บางคนก็เริ่มเหนื่อยครับเหนื่อยทั้งทีมเลยครับ
hold on for
วิ่งไล่ pressing กันครับโอ้โห ทีมหนึ่งวิ่งไล่ pressing กลับไป pressing กลับมาครับจบเกมครับ RIVER PLATEep.1 ชนะยูเวนตุส2-1แบบสุดมันเลยครับ โอ้โหอะไรมันจะประมาณนั้นนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่มันด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
ไปออกไป
Very impressive, Peter.